ถ่ายหน้าคนทำอยู่
เฮ้ยไม่ใช่เกินสองร้อยแปดไม่ใช่เหรอ
เอาก็พี่บอกว่าพี่จะใส่นี่ด้วยไม่ใช่เหรอ
เอา
ก็ต้องพูดมาไอ้เหี้ยอะไร
เอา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 มาหั่นเอามาหั่น
เอาไปละลายก่อนเลย
หั่นเลยให้มันเท่าสองร้อยแปดสิบโปแล้วก็ละลาย
เอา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 ยังไง
เลย แล้วเมื่อกี้น้องบอกว่าเออเดี๋ยวมันยังไม่ถึงอ่ามันเกินสองร้อยแปดสิบ เดี๋ยวไปใส่นี่เอาไปใส่นี่ ได้ละ
นี่เกือบสามร้อยนะ
เกินเกิน เกิน
โอเคนะได้นะ
ได้
เกินเบอร์
อ่ะ ไม่จริงไม่ไม่ใช่มันเป็นเลยนี่เลย
ร้อยเบสอ่ะ โอเค
เอาเกินเกิน
<laughs> ได้แล้วนี่ ต้องแรปไหมต้องแรปไหม
ต้องแค่ให้มันละลายแต่ไม่ถึงกับเหลวเลย
สามสิบวินะทีละสามสิบนะ
แย่แย่ สามสิบไม่ละลาย
เอาทีละสามสิบ
แต่พอว่าหนึ่งนาทีละลายเกิน
เอาทีละสามสิบ